สวัสดีครับเจอกันอีกครั้งครับผมกับช่างชัยครับทางช่องซ่อมแก้ปัญหามอไซค์สำหรับคลิปนี้ผมจะมาพามา ดูวิธีการ บดวาล์วแบบโบราณครับผมผมก็ส่วนมากผมก็จะทำแบบนี้ครับ ทุกคันครับผมที่รถที่เข้ามาซ่อมจะทำวาล์วผมก็จะทำแบบนี้ทุกคันครับ เราก็ใช้ กากเพชรครับ ทาเข้าไป ตรงบ่าอ่าใบวาล์วครับ แล้วก็ใส่เข้าไปครับ ไอดีก็เหมือนกันครับ ไอดีนี่เป็น เป็นวาล์วใหม่ครับแล้วก็เจียบ่ามาใหม่ครับ เดี๋ยวผมจะมา สาธิตวิธีการ บดวาล์วครับผม แล้วก็เอามือครับนี่ครับทำให้มันเป็นแบบนี้ครับ เวลาดันขึ้นมาก็ให้มันหมุนไปด้วยครับ นี่ครับนี่ ผมก็จะตอกครับ นะครับ หมุนไปด้วยเคาะไปด้วยครับ รู้สึกว่าเปิดมันก็ใช้งานได้ดีไม่มีปัญหา หรือว่าอาจจะแน่นดีกว่าการบดแบบ หลายๆอีกวิธีครับผมที่เห็นเขาเขามีเครื่องมือพิเศษหรือว่า ช่างแต่ละคนมันก็ทำไม่เหมือนกันครับ ส่วนมากอาจจะแต่เนี้ยวิธีนี้เป็นวิธีที่ โบราณครับผมโบราณก็คือสมัยก่อนๆครับก็มีแต่ทำแบบนี้ครับบดวาล์ว เขาก็นับกันเป็น ร้อยครั้งสองร้อยครั้งสามร้อยครั้งห้าร้อยครั้งก็แล้วแต่ครับ แต่ผมไม่บดนานครับผมบดเต็มที่ก็ไม่เกินร้อยครั้งครับ ก็อยู่ครับ ไอดีไอเสียนี่ไม่ได้เปลี่ยนครับแต่เปลี่ยนไอดีครับ ไอเสียอ่าใบวาล์วมันยังหนาอยู่ครับ บ่าวาล์วก็ไม่ลึกครับ ส่วนไอดี ใบวาล์วบางครับ บ่าวาล์วก็ลึกมากครับก็เลยต้อง เปลี่ยนใบวาล์วใหม่แล้วก็เจียบ่าใหม่ครับส่วนหลอดวาล์วครับเราก็ขยับดูครับจับแล้วขยับดู ถ้าจับแล้วขยับแล้วมันขยับได้เยอะ มันขยับได้เยอะเราก็ต้องเปลี่ยนหลอดวาล์วด้วยครับแต่อันนี้ ทั้งสองครับ ไม่ขยับเยอะครับ ใช้ได้ครับ ผมก็จะเน้น บดวาล์วไอเสียครับผมเพราะว่าไอดีเนี่ย เพิ่งเจียบ่ามาครับไม่ต้องบดเยอะครับ ถึงไม่เจียก็อยู่ครับเพราะว่าช่างเขาทำมาดีแล้วครับ เขาเจียมามันก็สนิทดีอยู่แล้วครับ ส่วนไอเสียนี่ก็ ไม่รั่วนะครับตอนที่ยังไม่ถอดตอนตอนที่ไม่ถอดครับยังไม่ถอด เอาน้ำมันเทลงใน port ช่อง port เข้ามาครับก็ไม่มีซึมครับ แต่ก็บดครับผมเพื่อ ความปลอดภัยครับผม ให้ชัวร์ๆครับ นี่ก็คือการวิธีการบดวาล์วแบบโบราณครับผม ที่ช่างส่วนมากก็ยังใช้กันอยู่ครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามารับชมครับ ใครที่รับชมคลิปนี้แล้วเห็นว่าโอเคดีมีประโยชน์ครับ ก็ขอกำลังใจด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องนะครับ
สวยสวยเลย
สำหรับคลิปนี้ผมก็
แม่
ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปครับผม ว่าจะมีสาระ หรือว่าความรู้ดีๆ อะไรมาฝากอีกครับผม
กินจุ้งมากินมาจุ้งมา
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
กินจุ้งกิน
สวัสดีครับ